คิสซิคิสซิคาปูชิโน่
อัปเดตหน้าร้านนะคะ
เอสเปรสโซ่
จะมี โอ้โห
อาราบิกา
มีต้นไม้แล้วก็มีที่นั่ง
โรบัสต้า
ตรงนี้ก็ทะลุไป
อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาขิงนานหรือปลาท่องโก
ข้างหลังเราจะทำบาร์อยู่ตรงนี้ค่ะ บาร์โกโก้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดู โรงปั้นที่วันนั้นที่เราซื้อสังกะสีไว้นะคะ อาจารย์ ทำที่เก็บ ของค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ งานส่วนหนึ่งก็ ย้ายมาอยู่ที่นี่ <coughs> ก็ฝั่งนู้นค่ะ ในส่วนของข้างบ้าน